ว่าพุทธรัตนะไตยังธรรมรัตนะไตยังสังฆรัตนะไตยังจังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณบุมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระผู้มาคุณจงมาคุ้มมาคำมาคำมา <laughs> ข้าน้อยเอ๋ย ตา มันใหญ่
มันยาน
เสียงมันคอยโพด
<coughs> โอซา
แกนมันยาน
แจนมันยัน
หลงเสียงหลงแค่มาแค่ของ
โอ ละนอนอ
แกน
แค่แบบเอา
ว่าคนเอ๋ย เอาละบัดนี้ธรรมดาละหมอลำหมอร้อง มีการเกี่ยวของไปถึงเกี่ยวคุณครูจังวาสาลาธุเด้อพระเจ้าคุณพระคุณครูผู้สอนสั่งจังสันลารัตนังมวยเกี่ยวมาแก่คุณมาบัง สาธุเด้อผู้ขายกใส่เก้าให้เบามวนชวนนับให้เสียงเปล่งรับขับได้ดาบแข้งข้าแขนแขนขับลำขอให้นังกันเขาน้ำกันยิ่งความสาธุเด้อคุณพระยกใส่แก้วคุณแก้วคุณสาขออย่าหนีแม่นหลีกเว้นผิดพลาดในคุณครูส่วนใจมาจอมกลุ่มจำเป็น
มือมาให้หน่อย
ยากกบาลเงาแยง
ตัดโอ้ยหน่อยก็มีน้ำ
สาธุเด้อตั้งคุณหลายละผู้เฒ่าในหมู่หลอลองขอนั้นละขอให้มาอยู่ล้อมพร้อมที่จักรวาลพระเทียนเมตไตกะอากายังผู้ยันเจ
โอ้ให้หน่อย โอ้ให้หน่อยก็มีน้ำ
พระพุทธองค์เจ้าของเฮาผู้ประเสริฐขอนั้นละขอนั้นแล้วขอให้มาเจิดล้อมพญากาผู้บ่ไหลมนุษย์ผู้อยู่แม่นสันลามหานีพมมาอีกทั้งอินทาทรงไปล้อมเลี้ยงเพียง
กินยากูแล้ว
ลาโยนแจกล้อมมาสนจำ
ยาอิหยัง
ยาสารอาหารบำรุง
เป็น ขอนั้นละขออย่าละยันเหลือกันกระเทียมเทียมขันลาการทางก่อนนอกจากนั้นน้อยนอธรณีนอกจากนั้นเพื่อน้อยนอธรณีพระฤาษีอินพรหมละผู้สงยอยอละผู้ที่ของฟ้าเทวดา
ผู้เฒ่ากูกินยาบำรุงนะ
บ่ทันได้กินดอก
ขอละนี้ ตามพื้นแผ่นไตจังสันลาจังมาบีดาไทยพ่อและแม่ทั้งสองนี่ก็คุณละโนไหลก็เหมือนกินของมาสมมาไหวถวายก่อนคุณคำหน่อยกลางทางหลอกผู้ทางทางลำยาสะโตกนำตอนบัดน้ำก็สิยันอาปากเปียงเบียงไว้ไปไล่ใดขอให้ปัญญาไหลพลังมาคือน้ำปัญญากาไล่มาประนำทาความคำแม่ปัญญาข้าผู้ว่าก่อนได้ยินบ่
กินแล้วโอ้ย กินแล้ว
ฟังเด้อครับ
เออกินแล้วก็แล้วไปค่อยกินเย็นเทื่อเดียวก็ได้
ฟังเด้อครับฟังเด้อพวกพื้นบ้านเฒ่าแก่ชรากันค่อยมาฟังลำลาไปเก่าของคำดูเขาเนี่ยรวมดูคู่ผู้สอนสั่งฟังก่อนบัดนี้ย้อนมาจากพี่น้องเสี่ยวแท้เรื่องใดแต่นั้นละแต่ผมเรียนมาได้ประวัติศาสตร์เมืองไทยการเปลี่ยนแปลงรัฐนิยมสมัยก็เปลี่ยนละเป็นความ
หลังอาหาร เช้า
ผู้ของถามมหาลำผู้สลาเป็นเด้อพอเป็นเพิ่นนักปราชญ์เขาผู้คู่ละกะสั่งสอนแต่ก่อนจีแจงก่อนจีเพิ่นอยู่อำเภอคงเป็นอำเภอเข้มแข็งกับปากกะเพิ่นเมืองบ้านผู้แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาสั่งถนนของบ้านใหม่เป็นอำเภอเพิ่นแถลงบอกไว้จำมันอย่าสลงนี่ละครับเพิ่นว่าลูกศิษย์ท่านของแม่ท้อจำไว้เด้อคุณตาผู้สุคนเด้อป่าจังสันลาพันลานาก่อนนี่มีมาเตือนแม่ละผู้ยะวางไว้ละเป็นต้นแล้วละก็เป็นต้นถอยหลัง เอาละฮะนี่จังว่ามือหนึ่งนั้นผมได้นอนอยู่บ้านประวันทองคำก่อนมาเนี่ยพอบายเอาปีมานอนทองก่อนล่ำเด่นกระเทียงเด่นกันเขียนไปเฮียงเสียเทียนทองบ่ท่านโดนหนึ่งกะฮ้อนมานอนเล่นอยู่เสียน้อยนั่นวงว่านโคตรเสียก็เอินบอกจับมาน้อยนี่ก็เห็นศรัทธายางเลี้ยวเดินเลี้ยวปิวมาทางเฮือนนายใส่เอ๋ยอยู่บ่ว่าอยู่นี่ละญาพอมาหยังเฝ้าเฝ้าเลยจ่าเว้าเก่าถาม
หมอลำผู้หญิงก็ยืนแหม แม่ว่า จักนั่นเด็กอีก
ผู้สัตว์ตักน้ำและบ่มียาน้อยศรัทธาเพิ่นก็เปล่งว่าจ๋าดอกว่าสิมาเอาเจ้าไปซอยงานของข้าศรัทธาญาผู้ผมก็เลยหาผ้าเขามาสู่ถามเขาหน้าและหัวฝนฟ้าให้หน้าเพิ่นก็จังสีบอกให้ว่าพ่ออยู่พ่อกินทั้งพี่ดีเป็นจังไดให้หน้าตากาพะนะผมก็เลยบอกว่ากะสิพ่อไข่บางบริทุกสิ่งเลยถามความจริงเอาต่อได้ค่าจังเที่ยวแท้ทำใดผมก็จึงสิบอกให้เอาสมส่วนพ่อดีลงมาจำวันที่บอกงานลำฟ้อนผมเลยว่าคุณพ่อเที่ยวทองคำก่อนทั้งได้ผู้ลำใจและได้สิบอกเมื่อพระท่านได้บอกคำหมอนั่นลาหมอละผู้หญิงผู้ที่เลินละที่ลำอยู่หนแห่งทางใดเห็นใครๆละนอนายมาสอยละงานลำฟ้อนผมเลยว่าได้แต่ทองคำก่อนหมอลำกำไปละกะละไอ้นี่บ่หน่อยละพ่อนั่นละนะไปเอาเด้อจังสันลับไปเอาเด้อผู้ลำเกี่ยวเก่งกามาดคาราคาสูงให้เป็นเตยาลงมาสอยละงานลำฟอนจะบอกลำเดี๋ยวละเป็นคนลำเดินเอานั้นละเขาหรือกันเป็นได้แข่งมาลากันข้าเอาแล้วแม่นทอนันสถาเราเลยกาบศิลาเด้อหลานผู้สุคนเด้อ นี้ผมตันละเตรียมพร้อมนำสู่ไปนอนลงที่กระบี่ละจนได้ฝันเห็นของไว้จังสันลาลับตาไปแล้วก็เพื่อคืดห่วงแต่น้ำนางพันเหตุเอาเสด็จสวงที่รองละลงมาไก่ ลงมาหาใครไปจำไก่แล้วก็ห่างตอนละสิมาพี่จังฝันเห็นไฟตอนละสิไปพี่จังฝันเห็นนางผู้ตอนสามนั้นจังว่าฝันเห็นสันข้าเมืองลังคง เป็นว่าใดแท้แม่นฝันบัดใดแท้สิได้พอพบละพี่น้องคุณคนสวยมาถือมวยคมลำผู้ดังมันตาเปีย จังสันละมานั่งหมอนั่งแง่ยำลำเดี๋ยวว่าเมื่อยกินเจ้าหอมดูเลยละมันแต้มแต่ตกละมันแต้มแต่ละตม เอาละบัดนี้เป็นที่แรกแหกที่หมาน มาพ่อหน้าพ่อหน้าแม่หน้าพี่หน้าน้องบ้านของเฮา มื้อนี้เพิ่นก็สิให้ลำบ่โดน เป็นจั่งใดสิลำไปจั่งใด ลำบ่โดน
เว้าบ่คือแม่ที่แม่สอน
เรื่องบ่
แหกเลย
นั่งบ่โดน
คือว่ามื้อนี้เฮาเพิ่นให้ลำบ่โดนมื้อนี้เป็นบุญอิหยัง
เออ
บุญอิหยังบุญแจกข้าว เป็นมาจั่งใดฝ่ายโลกจั่งใดฝ่ายธรรมจั่งใดเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังโลดมื้อนี้
เออ
ได้อันใดก็ว่าไป คนละอันละแนว บัดนี้มาพ้อหน้าเจอตาเจ้าผมก็สิขอบอกบ้านไปเลย
อันแม่
พอมันจวนเวลาใกล้เวลาเนาะบอกบ้านอยู่อูนอนอยู่บ้านใด อยู่บ้านไผ่น้อยตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ลูกก็บ่ทันได้เมียก็บ่ทันมียังเป็นโสด เป็นโสดอยู่ติดต่อบ้านของเฮานี่ล่ะเป็นจั่งใด พอสิมีผู้มักบ่ คันมีก็ติดต่อลงหันแล้วก็เงี่ยงไฟมาโลดเด้อ ลูกก็บ่ทันได้เมียก็บ่ทันมีเพราะฉะนั้นเจ้าอยู่บ้านใด จั่งใดเจ้าก็บอกเพิ่นไปโลดเด้อเพิ่นสิให้ลำบ่โดนเอาบัดนี้ข้อยก็สิลง บัดนั้นเจ้าก็คืนมาเลยบัดนี้ว่าสิว่าไปจั่งใดลูกเต้าเราได้จักคนบ่ทันได้จักคนแบบใดผู้บ่าวหมู่นั้นมีบ่เว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังโลดอยู่จั่งใดกินจั่งใด
เขาเว้าถูกบ่นี่
บัดนี้มาพ้อหน้าเจอตาข้อยก็สิสวัสดีพ่อแม่และพี่น้องทั้งหลาย
อืม เออไปเสียไปเวลามันเหาะแล้วเวลามันใกล้แล้วมันเสีย
มาฟังมื้อนี้ได้กินข้าวไป เวลามันหย่อเวลามันไกล
อืม
มามื้อนี้บ่เจ้ามาฟังลำได้กินข้าวละไปได้กินข้าวกับหยังก็สิไคอยู่ดอกติบ้านเจ้าอยู่ใกล้ฟังปูป่าน้ำใหญ่ไปมาใส่กะสิพ่อได้กินบ่เด้อผักตำนินนำสวนมีขี้บงยอดกระเดาอยู่ทงหลายต้นแน่ติบ้านผมละบ่มีดอกครับปูปลากะอึดใหญ่ไก่จังซี่มันก็อึดพ่อไก่ดอกใหญ่นำกะบ่ทันหาแต่ปูกินหลายจนตาจีนละผู้ใดปากถึงมีตั้งแต่กินปูขึ้นมาละเบิ่งดูที่ตาฟังพอคุณขี้ตาขาวจุนพูนปานข่อยขี้ซ้อนขี้ตาดอนปานว่าดอกไฟซ้ำพอหลานขี้ลายละอีพอมันอึดแนวกินเว้าเรื่องผักตำนินนำสวนกับพ่อ
ลูกไข่
หึ
บงยอดกะลามกับหากิน
มันบอกไม่กว่า
หาเบิดสวนกับบ่ได้พ่อหมอ
ลูกไข่
อึดฮอดนอกกะใบอ่อนขี้บงบ่เพิ่งคนละบ่ลงไปโดดน้ำดอนเดียนกันเอาเสียมแก่ไปก่อไปจนตายกกนั่นแล้วบ่ขามหลวงหลายกับบ่มีพ่อต้น
ไปต้องโดนไปหยัง ฮะ โอ้
หาใส่แก้วจังหาใส่บงกะบายเอา
เออหมอเกมอยู่พี่ว่าจะบ่มีงานมาถึงมาอยู่นั่นแหละ
บ่เป็นกับไปกำเสียกำบ่กำเสียง
เดี๋ยวว่าก็กลับหลังที่บุรีรัมย์บ้านอีหยังหรอก
หาที่ ไปตึกแหแม่นเบิดวันก็บ่ได้พ่อหมอส่วนพ่อ
เออมันมายามันแม่มันมีแห้ง
บ่ ว่าแต่เฮานี่เอาสิแหหลังมองในป่ามัน
ว่าใครแม่อยู่หลานนั่งสูงก็มา
คนนี้ ผู้ลังคนละเบิดอาหอดเห็นป่ามันป่
นั่งยัดก็มา
ผู้ลังคนเพิ่นได้กลับมาบ้านมาหุงข้าวจ้ำที่ดับท้องคนคน
เออมันรักนะก็ให้ตีมันบักตีก็ให้มันรักมัน
เป็นไปโอนหลังคนไป
อืม อืม เออ เออเอา
เอาล่ะบัดนี้มือ10 นิ้วผมก็ขอไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องบ้านของเฮาไหว้ทีเดียวตัวนี้เด้บ่ไหว้อีกเด้บ่แม่นหมอลำหมู่ไหว้ไว้เพียหยังไหว้ไว้เพียหาผิดหาพลาดก็มีหาลำไปบ่ถูกอกถูกใจปากหมอลำปากกบปากเขียดปากบ่ละเอียดมันก็ปากหมอลำนี่ล่ะหาเทียมันเพลินไปแนวนั้นเพลินไปทางนี้ไปถือน้ำจิตน้ำใจกับพ่อแม่บ่มักก็ขอโทษขออภัยอีกประการหนึ่งไหว้ไว้เพื่อหยังหาเทียลูกหลานยืนเทิงหานมันสูงกว่าสูงกว่าก็ขอกราบขออภัยไว้
มาเออมาไปหาหมอเด้อ เนี่ย
มื้อนี้เป็นบุญ
อีเปียวเราไปตัดผม
บุญอิหยัง
ร้านอันที่พ่อเคยตัดประจำนั่น
บุญแจกเขาหา บ่แม่นแจกเขาให้
ตัดมาคืออีหยังแทะนี่แหละอีมาลอมปอมแปมไปเอ้าทำไมเขาตัดอย่างนี้
คือว่าแจกเขาหา แจกเขาหาตัวผู้ตายไปบ่ฮู้เนาะว่าไปอยู่ทางใดแม่นบ่
เขากัดมาเอาดอกยกไปตัดของเก่า
สิโทรเลขไปก็
มา
จากพี่เปียวไปตัดคือเป็นจังซั่นบ่
บ่ฮู้ สิโทรไปก็บ่ฮู้เลขโทร
ฉันเลยว่าไปแก่ซะเด้อฉันเลยว่าจั่งซี้
สิไปหาอยู่ทางใดก็บ่ฮู้ก็เลยได้ทำบุญไปให้ได้เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี ตามพ่อตามแม่เฮาเฮ็ดมานี่ละกว่าสิเป็นบุญได้นี่มันก็ต้องเกิดก่อนเด้จังมาตายตายก็จังทำบุญหา ได้อันใดก็ว่าไปเด้อ
เออ
คนเฮาเกิดมานี่มันยาก ยากตัวซอสิเกิดได้
เออ
ส่วนเซลล์นั่นผสมเซลล์นี่บุญบ่หลายก็บ่ได้เกิดเกิดมาก็เป็นงอกๆแงกๆลอยเปียเสียขาไปเป็นลอยเป็นหยังไป
อืม อืมเออเป็นน้อย อืม
คือเพิ่นว่าไว้ล่ะเพิ่นว่าหยังเต่า100 ปีที่สิขึ้นจากทะเล
อืม
ก็มีบ่ว
อืม
งในน้ำทะเลนี่ละมีโอกาสบ่พะนะพระพุทธเจ้าว่า
อืม
มีโอกาสบ่พ่อเต่าสิไปคล้องบ่วงพะนะถามพระ พระว่าบ่มีโอกาสดอกผู้ขาพะนะพันเทพะนะ
อืม
บ่มีโอกาสเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยอุปมาว่าคนสิมาเกิดนี่ยากกว่าเต่าสิไปคล้อง ข้อบ่วง100 ปีมันยากเพราะท่านเกิดมาแล้วให้ทำความดีเอาไว้คือจังนี่ละคือฮอดพ่อคือฮอดแม่
อืม อืม
ทำบุญหาทรงพลาไปให้
อืม
เอาไว้ซ้ำนี่ละเนาะยกสองจังเว้าต่อไปอีกมาลำมายิ่งสิบ่ได้ลำ
อืม อืม
เอาละฮะนี่ก็ได้เว้าซ้ำนั้นที่เดินหลงดันป่าบ่ซ้ำนั้นที่เดินหลงดันโตตับแดง
ฟ้อนเป็นบ่จริงบ่ได้ฟ้อน
แดงยำละผู้นั้นดอกย้อนแงกยางฟังไปละผู้นั้นนั่งเจ้าผู้
เอามือกบมือกบก่อนนะ
ฮะ
คงเบิ่งบ่อย
มือกบ
นี่นะ
ผู้เดินละหลงนั่นลงโบปากเมียงมองไม่โมคนากินไปโบกขลาแล้วก็ว่าเพียงสาบว่ารับเป็นก่อนลำจงฟังจำไว้นั่นมันดอกอะไรมาหอมนิ่มหอมหน่วยนั่นมันดอกอะไรหอมนิ่มหอมหน่วยกลิ่นมันมาเจยจวนก่อนไก่ของฉันธรรมชาติก็ว่าไปเที่ยวเมืองป่ามองดูสัตว์ปูนา สอดเขาส้มตะแวงที่เขาปลูกมันให้สอดใส่เสเสียงยำดอกเดียวยำเมื่อลมมาตองมันหอมหลายดอกมีมันหอมหลายอีหลีละแม่ดอกตั้งเนาก็ยืนได้วันลุมก้มหน้าได้ว่าละไตตำต่อตีนตำตัวไปต่อยละต่อตำตองผู้ตีนตำขึ้นไปต่อละตีนเทีย
ยืนมือออกกว้างๆเกิน เออ ทาง ไร
ตกจากขึ้นไปตีนแต่ลุ่นลุง ในผงหรือว่าพุงองเขาในผงหรือว่าพุงอง
เออทางมือกว้างเขาใต้ทางกว้าง
นวลละหงไผ่จันดินอยู่ในไฟเขียวโจนพนาโยเบิ่งมันเสียวเสยส้มสอดส้มสะแวงดันละเตียง กะปีละผลงงลุงนวลแมงไม่ในดาวเอากะสันอาสจันจอนจิวจำไอเกียละจากผู้จอกจอนป่าเดินดำดูเดียวเจ้าแขกกันกุมขอผู้อันละผู้โดมคำเหินแขนหุ่นหันใน งานเงินทองสุดทอนสุดทนดี วันก่อนลูก แค่นยาน
แกนมันหยาน
เปลี่ยนวิญญาณบ่ได้ยินเสียง
อันเดี๋ยวบ่อยากเอามาหลาย
หลานบ่อยากเอามาหลาย
วาดหลังผ้าแข้งมาแล้วมาหลังผ้าเลย
เพิ่นว่าโอ๊ยบ่พายไปดอก
ไปมา
เอาแค้นแม่ลำก็ได้ดอกเพิ่นว่าเด้ ท่านพายว่า
ถึงกันหลายอย่างเนาะ
จักสิหลายอย่างอีหยังเพิ่นก็นั่นเพิ่นก็พายเนาะ
ยกที่สองว่างไหนบัดนี้
เอาไปเลย
ฮอดเจียใจเรื่องบุญนี่แหล้ว
เออยังมันก็ตายเพื่อวันนี้คนมาเกิดมาแก่แก่แก่
ประกาศศรัทธาก่อนเนาะ
คนเกิดด้วยไหนถ้าเขาจะมาแก่ไรคุณฟังเกิดตัวหนังแนวคุณพอวิจารณ์คุณแม่